หัวเลี้ยวหัวต่อในการปฏิบัติต่ออกุศลธรรมต่างๆกิเลสต่างๆปัญหาต่างๆต่อเมื่อเราเห็นว่า โทษ มากกว่าคุณ ความ สิ่งที่เรารับ จากสิ่งนั้น ไม่คุ้ม ผลเสียมากกว่าผลดี และในกรณีของความโกรธอะไรคือเสน่ห์อะไรคือเครื่องล่ออะไรคือกำไร ก็หนึ่งที่คนชอบมากโดยเฉพาะคนที่ปกติ ไม่มีอำนาจ เวลาโกรธความรู้สึกในขณะที่โกรธคือเรามีอำนาจ นะคนจะเมาตรงนู้นนี้เมาความรู้สึกนี่ หลงไหลอยู่กับความรู้สึกอย่างนี้ กำไร นี่ข้อหนึ่งของรู้สึกสะใจได้ระบาย ความเครียด นี่ก็คือกำไร เมื่อเราโกรธ แล้วเราก็ขู่คนได้ ถ้าโกรธมาก แผลงฤทธิ์มากคนอาจจะกลัวเรา ก็สามารถได้บางสิ่งบางอย่างตามใจ หรือว่าบังคับ คนได้โดยพลังความโกรธ สิ่งนี้เราก็ชอบเหมือนกันต้องการให้คนเชื่อฟังต้องการให้คนทำตาม ถ้าการแสดงความโกรธ มีส่วนในการทำให้ คนที่ปกติไม่ทำก็ยอมทำ แหมมันก็เป็นเสน่ห์ของมันเหมือนกันนะ สิ่งเหล่านี้ คือตัวอย่างของ เครื่องล่อของมันที่เราไม่เบื่อหน่าย นี่เราต้องเทียบกับ ผลเสีย ว่าคุ้มหรือไม่คุ้ม เมื่อเราโกรธ แล้ว ร่างกายแล้วผิดปกติทันที เป็นการเบียดเบียนกายอย่างเห็นได้ชัด โกรธแล้วก็มีการ หลั่งสารที่เป็นพิษอยู่ในกระแสเลือดทันที ผู้ที่โกรธบ่อยๆก็มีสิทธิ์จะเป็น โรคต่างๆเช่นโรคหัวใจ เป็นต้น คนขี้โกรธ มักจะ น้อยกว่า คนใจดี ถ้าเป็นคนขี้โกรธถ้าว่าเราเป็น ผู้บริหาร ถ้าเรา ขี้โกรธขี้โมโห บางทีข้อมูลต่างๆที่เรา ควรจะรับทราบ ที่จะเป็นประโยชน์ เช่นเกิดความผิดพลาดบางสิ่งบางอย่าง กลับกลายว่า ไม่มีใครกล้าบอก ปัญหาเล็กๆน้อยๆที่ เรา แก้ได้ในเบื้องต้น มันลุกลามมันบานปลายเพราะว่าไม่มีใคร กล้าบอกเจ้านาย เพราะกลัวเจ้านายจะโกรธ ไม่บอกดีกว่าหวังว่ามันดีไปเอง และความโกรธของเราจึง เป็นอันตรายต่อประสิทธิภาพในการทำงานก็ได้ เมื่อเราโกรธเรามักจะ พูดมันพอมันโกรธแล้วมันติดลมมันพูดอะไรมันเกินที่ตั้งใจจะพูด อาจจะได้ผลเร็วเฉพาะเรื่องนั้น แต่เป็นการทำลาย สมรรถภาพ ในองค์กรหรือในครอบครัว นั้นเราก็ได้ประโยชน์ทันตาเห็น เพราะความโกรธ แต่ในระยะยาว ขาดทุนเกิดมีปัญหา คนที่โกรธ ทำได้ทุกอย่าง พูดได้ทุกอย่างสิ่งที่ปกติ ไม่เคยคิดจะทำไม่เคยคิดจะพูด เมื่อโกรธแล้วทำได้พูดได้ทุกอย่าง มันจึงเป็น สิ่งที่ น่ากลัว น่ากลัวอย่างยิ่ง บุญกุศล ที่สะสมมาหลายภพหลายชาติ โกรธวินาทีเดียวก็ทำลายได้ มันรุนแรงถึงขนาดนั้น ทั้งการพิจารณาในลักษณะอย่างนี้ ก็นำไปสู่ความเบื่อหน่าย ใน ตัวความโกรธ นี้ก็จิตใจก็เป็นบุญแล้วเกิดปัญญาแล้ว ว่าอารมณ์อรวยไม่ได้ เพราะถ้าเราเรื่องนี้จะไม่โกรธหรอกเรื่องนี้จะไม่โกรธแต่ถ้าเจออย่างนี้ก็คงอดโกรธไม่ได้หรอก อันนี้ก็ มันไม่ใช่อย่างนั้นมันไม่ใช่ว่าจะไปแบ่งเขต ได้ว่า จะ โกรธเฉพาะเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนี้ไม่โกรธมันทำไม่ได้ เหมือน กามเหมือนกันไม่ใช่ว่าเรื่องนี้เรื่องนี้จะสำรวมแต่เรื่องนี้ขอไม่สำรวม มันต่อเนื่องกันหมด มันทำไม่ได้ ดังการใช้ปัญญา พิจารณาเห็นโทษ ของความโกรธ เห็นคนอื่น เวลาเขาโกรธเขาหน้าแดง บางคนก็หน้าแดง ไม่โกรธไม่โกรธนะ มันผิดหวังเฉยๆ บางคนยังพูดอย่างนั้น ไม่รู้ตัว แล้วเห็นเขาเราบอกว่าเวลาเราโกรธนะก็คงจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันใช่ไหม นั้นเราก็ถามตัวเองว่าในชีวิตเรานี้เราต้องการจะส่งเสริม ความโกรธหรือไม่ แล้วทุกวันนี้ถ้าเราเห็นโทษของมันแล้วกำลังทำอะไรให้มันลดน้อยลงบ้าง เริ่มต้นต้องเด็ดขาด จะไม่ ยินดี ในความโกรธไม่ว่าด้วยเหตุผลใดๆ อย่างที่ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขความสุขเถิดเว้นแต่เขาคนเดียวเนี่ยไม่ได้ แต่คนอื่นเนี่ยไม่มีปัญหา แต่คนกรณียกเว้นมักจะอยู่ในบ้านเดียวกัน แล้วแผ่เมตตากับคนที่เราไม่ต้องเจอทุกวันนี้ไม่ยากเท่าไหร่ แต่นี่แหละคือมันปฏิบัติ ตรงจุดนี้ หวังดี เมตตา การปฏิบัติธรรม คุณธรรม ข้อที่ สำคัญมากที่พยายามจะย้ำคือการสังเกต การสังเกต เป็นการได้ข้อมูล คือธรรมะของพระพุทธองค์เนี่ยพิสูจน์ได้ ทุกข้อเพียงแต่ว่า บางข้อนี้ต้องจิตใจจะต้องรับการฝึก พอสมควรจึงมีคุณสมบัติพอที่จะพิสูจน์ได้ แต่ โทษของความโกรธ เราไม่ต้องเชื่อเราต้องสังเกตดู และเมื่อความโกรธหายไป แล้วเราชนะความโกรธได้เคยโกรธเคยโมโหเคยด่าเคยว่า แต่ครั้งนี้เราชนะได้ สำรวมได้ อันนี้ดีแล้วแต่ขอให้สังเกต จิตใจที่ไม่โกรธ ในกรณีที่เราเคยโกรธ มันรู้สึกยังไงไหม รู้สึกดีใช่ไหม อันนี้ต้องสังเกตตรงจุดนี้ด้วยว่ามันเป็นกำลังใจ เป็นการพิสูจน์ ถึงบุญกุศล ที่เกิดขึ้น ในจิตใจที่ไม่โกรธ ถ้าเราเจอคนที่พูดหยาบคายพูดไม่น่าฟังเลย แต่เรา จิตใจก็ปกติ ไม่มีอคติเลย พอเรื่องผ่านไปแล้ว เราเอานี่มาคิดมาทบทวนมาระลึก มันเกิดปิติ เกิดความปลาบปลื้ม จิตใจสงบเป็นสมาธิได้ เป็นการ bhavana ที่เรียกว่าอนุสติ bhavana คือเราทำความดีแล้ว ระลึกในความดี ระลึกในผลสำเร็จ ทำให้มีกำลังใจด้วย ทำให้มีความสุขด้วย ทำให้มุ่งมั่น ในการปฏิบัติได้มากขึ้นด้วย เมื่อเรา อยู่กับผู้ไม่โกรธเรามีความโกรธน้อย เราก็สังเกต บางทีเรา เราเห็นผู้ใหญ่และผู้ที่เราเคารพนับถืออยู่ในเหตุการณ์เราก็เลยโอ้ถ้าเป็นเรานี่ก็โกรธแล้ว โอ้ทำไมทำไม่โกรธเลยอย่างปกติเลยอย่าง ผ่องใสเบิกบานยังไม่มีอาการแห่งความโกรธเลย เราก็ ฝึกสังเกตและชื่นชม อนุโมทนา มันจะเป็นการสร้างเหตุปัจจัยที่จิตใจจะน้อมไปสู่ความไม่โกรธได้มากขึ้นด้วย โอ้ยมันงามเหลือเกินงามจริงๆความไม่โกรธ มันงามเหลือเกิน ฉะนั้นเรา หนึ่งเราต้องเห็นโอ้ยมันน่าเกลียดนะมันดูโอ้ยดูไม่ได้แล้วของโกรธนะ มันดูแล้วแย่ โอ้เนี่ยดูคนไม่โกรธแล้วโอ้ยมันงามจริงๆเนี่ยก็เป็นการสั่งสอนจิตใจเป็นการอบรมจิตใจ เป็นการสร้างสัญญาใหม่ พอเราสร้างสัญญาใหม่แล้วมันจะพร้อมที่จะเห็นความงาม ในความไม่โกรธมากขึ้น แล้วก็พร้อมที่จะเห็นความน่ากลัว น่าเกลียดของ ความโกรธได้มากขึ้น เราก็สังเกต ว่าสิ่งทั้งหลายมันเป็น เรื่องของธรรมไม่ใช่เรื่องของบุคคล อย่างเช่นอยู่ด้วยกันมีใคร พูดอะไรบางอย่าง เรา ก็เห็นว่าอีกคนหนึ่งรู้สึกทุกข์สบประมาท พอได้ยินเสียงปั๊บก็มีอาการทันที แล้วก็เริ่มมีปฏิกิริยาเราก็เห็นปฏิกิริยาทางกายมั่งที่แววตามั่ง น้ำเสียงเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนเห็นว่าโอ้นี่มันเป็นอัตโนมัติคือเขาเจ้าของเองก็ไม่รู้สึกตัวว่าถูกกำหนด ในขณะนั้นชีวิตเขาความเป็นอยู่เขากายใจขันธ์ห้าทุกอย่างถูกกำหนด โดย เสียงของคนอื่นโดยคำพูดของคนอื่นในขณะนั้น ไม่เป็นมนุษย์เลย ไม่มีความเป็นอิสระอะไรเลย มีเพราะในขณะที่คำพูดนั้นถึงหู ขาดสติแล้วจิตใจเกิดปฏิกิริยาไม่ชอบ เขาดูถูกดูหมิ่นเรา เขาสบประมาทเรา แล้วมันจะเกิดกระบวนการโต้ตอบทันที เราจะเห็นว่ามันเป็นเรื่องของ การมีสติหรือไม่มีสติ ความสำรวมความไม่สำรวมจะเห็นว่าเป็นเรื่องของกิเลส เป็นเรื่องของคุณธรรม หรือการขาดคุณธรรม อันนี้เป็นสติปัฏฐานเป็น สติที่ไม่ได้สร้าง อัตตาตัวตนว่าเป็นเราเป็นเขา จึงเป็นเห็นว่ามันเป็นเรื่องวิญญาณเกิดที่หูของคนนั้น เขามีสัญญาแปลความหมาย ของสิ่งที่เขาพูด ว่า ดูถูกดูหมิ่น เขาไม่ความรังเกียจ ต่อความดูถูกดูหมิ่นเกิดขึ้นทำให้เกิดปฏิกิริยาทั้งกายด้วยทั้งวาจาด้วยทั้งใจด้วย เราจะเห็นเป็นกระบวนการเกิดดับ ตามธรรมชาติ ในพอจิตใจเรา ปฏิบัติมากขึ้น มันจะเริ่มมีนิสัยที่จะพิจารณาอย่างนี้มากขึ้น ไม่มีเรามีเขาที่ชัดเจนตายตัวเหมือนแต่ก่อน นั้นความหวังดี ต่อคนทุกคน ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย จะเกิดขึ้น แล้วเราความแบ่งแยกที่จะไม่ชัดเจนแล้ว ในการต้องการให้สรรพสัตว์ทั้งหลายพ้นจากทุกข์ ทุกข์ตรงไหนเราก็อยากจะดับตรงนั้นโดยไม่ได้คิดว่าเป็นญาติเป็นมิตรเป็นคนกลางไม่ก็เห็นความทุกข์ตรงไหนก็อยากจะดับถ้าดับได้ มีโอกาสที่จะทำให้เกิดความสุขตรงไหนไม่ต้องเลือกว่าเป็นใครที่ไหนอย่างไร ทำได้เราก็ทำไป นั้นให้จิตใจ ของเรามีเมตตาธรรม พุทธองค์บอกว่าผู้มีเมตตา สงบเร็วสงบง่าย เพราะสิ่งที่ จะเป็นอุปสรรคต่อความสงบสิ่งที่จะทำให้จิตใจเรา ว้าวุ่นขุ่นมัวนี่น้อยลง ในพระสูตรพระพุทธองค์สอนเรื่องคารวะสิ่งที่พระสงฆ์ต้องเคารพ ต้องเคารพในพระพุทธเคารพในพระธรรมเคารพในพระสงฆ์เคารพใน ความสิกขาเคารพในความไม่ประมาท ข้อสุดท้ายคือเคารพในการปฏิสันถานต้อนรับ ต้องการให้พระเราเป็นมิตรต่อกันและกันมีความหวังดี ต่อกันและกัน นั้น เรา มองคนอื่นใน แง่ดีไว้ก่อน ก็ไม่ใช่ความ ประมาท แต่มองเพื่อนมนุษย์ว่าบริสุทธิ์จนกว่า มีการพิสูจน์ว่ามีความผิด มองใน แง่ดีกว่า ไว้ก่อน แต่นั้นไม่ได้หมายความว่ามองเขาในแง่ดีเกินไป อันนั้นก็เป็นการขาดสติเหมือนกัน เราก็ระมัดระวัง แต่ถ้าเราปฏิบัติธรรมเป็นประจำ เราจะไวต่อกิเลสมาก เพราะเราเรียนรู้จากตัวเราเองคนรอบข้างเมื่อเรามีกิเลสจะมีการแสดงออกอย่างนี้มันจะมีคำพูดอย่างนี้ มีการ กิริยาอาการอย่างนี้อย่างนี้เราก็ได้ข้อมูลเยอะเหมือนกัน ถ้ามีอะไรผิดปกติเราจะจับได้เร็ว เมตตา bhavana เราใช้กับ บุคคลใช้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายแต่ว่ามันก็ยัง มีบทบาทในการ bhavana อย่างที่ได้ อธิบายวันก่อน ว่าการปฏิบัติต่อ ทุกขเวทนาปวดหลัง ปวดเข่า ปวดตรงไหน พร้อมกับความเกิดขึ้นของเวทนา จิตใจจะมีปฏิกิริยามีความยึดติดอยู่ในเวทนา ไม่ชอบ ไม่อยากให้เป็นอย่างนี้ น้อยใจ วิตกกังวล กลัวเป็นต้น เวทนาทางกาย เราไปแก้ไม่ได้นอกจากจะเปลี่ยนอิริยาบถ แต่ถ้าจะไม่เปลี่ยนอิริยาบถ เราก็ต้องรับรู้ว่านี่คือ กายนี่คือเวทนา แต่ที่เรา แก้ได้ก็คือ ความยึดมั่นถือมั่นในเวทนาว่าเราว่าของเราความรังเกียจต่อเวทนา วิธีง่ายสุด คือปรุงแต่ง ความรู้สึกที่เป็นกุศล จิตใจของเราในขณะหนึ่ง ต้องเป็นกุศลหรืออกุศล ถ้าอกุศลก็ไม่ใช่กุศลกุศลก็ไม่ใช่อกุศล แต่ถ้าเราสามารถ สร้างความรู้สึกที่เป็นกุศลขึ้นมา สิ่งที่เป็นอกุศลต้องตกไป ทันที เป็นเทคนิคเป็นวิธี อย่างหนึ่ง อันถ้าเราเจริญเมตตา bhavana บ่อยๆจนกระทั่งเราคุ้นเคย กับความรู้สึก ที่เราให้ชื่อเราสมมติชื่อว่าเมตตา เมื่อเราเกิดเวทนาตรงไหนแล้วก็แผ่เมตตา ตรงจุดนั้น คือปรุงแต่งความรู้สึกที่ดียอมรับ ความรู้สึกอบอุ่น แล้วก็พยายามให้ความรู้สึกนั้นลงอยู่ที่ จุดที่กำลังปวดอยู่ก็แผ่เมตตา กับสังขารร่างกายเรา คือไม่ต้องไปคิดว่าขอให้หัวเข่าของข้าพเจ้าเป็นสุขเป็นสุขเถิด อันนี้ไม่ใช่อย่างนั้นแต่หมายถึงว่าความรู้สึกที่ดี ที่เราสมมติชื่อว่าเมตตา ทำให้มีขึ้นอยู่ในใจ ทำให้มีขึ้นอย่างไรอาจจะต้องใช้ คำ แผ่เมตตาทั่วไป หรืออาจจะ ระลึกถึง บุคคล หรือสัตว์หรือสิ่งใดที่นึกถึงแล้วรู้สึก รักทันทีรู้สึกเอ็นดูทันทีอาจจะเป็นทารกอาจจะเป็นลูกเป็นหลาน หรือเป็น ลูกหมาลูกแมว อะไรก็แล้วแต่พอนึกถึงแหมน่ารักเหลือเกิน ให้ปรุงแต่งความรู้สึกนี้เกิดขึ้นแบบเอ็นดู ความรู้สึกเอ็นดู แล้วก็กำหนดความรู้สึกนั้นแล้วก็แผ่ลงไปที่กำลังปวดอยู่กำลังทรมานอยู่ นี่ก็เป็นการ ใช้เมตตา bhavana ในอีกความหมายหนึ่งอีกแง่หนึ่ง เพื่อจะแก้อคติ ความรังเกียจ ความพยาบาทที่เกิดขึ้นต่อ เวทนา อยู่ในใจอยู่ในกายเรา เมื่อจิตใจเรา เจอความปัญหาต่างๆในการปฏิบัติ ก็เป็นไปได้ว่าจะรู้สึกหดหู่บ้าง หมดกำลังใจมั่ง การเจริญเมตตา bhavana เป็นวิธีแก้ความรู้สึกหดหู่ ที่ง่ายและดีได้ผล ถ้าจิตใจเรากำลังรู้สึก หดหู่แล้ว เราก็ปรุงแต่ง ความ รู้สึกเมตตาความเบิกบาน ใจเกิดขึ้น แล้วก็สามารถ ปล่อยวาง ความ เศร้าหมองอยู่ในใจ ด้วยพลังของเมตตาเราก็ได้หลักในการบริหาร อารมณ์ตัวเอง ทำให้เกิดความเชื่อมั่นว่าโอ้เราแก้ปัญหาของตัวเองได้เหมือนกัน แต่เราก็ไม่ต้อง ไปกลัวอารมณ์ต่างๆเพราะเราเริ่มว่าอารมณ์เศร้าหมองเช่นความหดหู่เกิดขึ้น เราก็ยังมีวิธียังมีเทคนิค แก้ได้ไม่ต้องไปหาที่พึ่งนอกตัว ไม่ต้องไปหากำลังใจนอกตัว เราก็สามารถรับผิดชอบ อารมณ์ของเราเองได้ อันนี้ก็เป็นศิลปะในการ bhavana ด้วย นั้นเวลาจิตใจ ของเรามันเห่อเหิมมันมีกำลังมาก แล้วก็ต้องมี วิธี bhavana ที่จิตใจจะเย็นลง แต่เวลาจิตใจมัน เฉยชาหรือมันหดหู่เราก็ต้องมีแนวความคิดแนวทาง bhavana ที่จะ ให้ มีกำลัง ดังนั้นในการ bhavana เรามี อารมณ์กรรมฐานเป็นหลักเช่นอานาปานสติ แต่เรายังจะต้องฝึกในวิธีอื่น ที่จะเสริม แก้ปัญหาในโอกาสที่มีปัญหาเกิดขึ้น จะเป็นการใช้เมตตา bhavana เมื่อจิตใจกำลัง มองใน แง่ร้าย มองตัวเองในแง่ร้ายเราไม่เก่งเลยทำหลายวันแล้วไม่ได้เรื่องแล้วตัวเองไม่แย่ในบาปนะ มองตัวเองในแง่ร้ายไปว่าตัวเองมันแย่ไม่ได้อะไรเลย อันนี้ก็คือความคิดผิดแล้วอันนี้ก็ตัวมาร คือ ไม่มีกิเลสตัวไหนที่ไม่มีธรรมะ เป็นข้อแก้ กิเลส ก็มี108ก็จริง แต่ธรรมะ109มันมากกว่า109มัน ที่จริงมันมากกว่านั้นตั้ง 84,000 ถ้าเรา น้อมจิตไปสู่หลักธรรมนะไม่มีกิเลสตัวไหนจะชนะเราได้ แต่เพียงแต่ว่าเราทำไม่สม่ำเสมอเท่านั้นเองจิตใจยังเข้าไม่ถึง แต่ทุกคนทำได้ ไม่มีอะไรที่ คนเรา จะทำไม่ได้ถ้าตั้งอกตั้งใจทำถูกต้องตามหลักแล้ว ทำดีได้ดีแน่ๆวันนี้ก็คงได้แสดงธรรมพอสมควรเวลา